โอ้มีตึงกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้
เฮ้ย
เหนื่อยว่ะ <laughs>
และคำนี้ก็ออกจากปากเขาจนได้
เออเอง แต่คำนี้ยังไม่ได้ยินนะคำนี้
โฟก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 มีไฟไหมโฟกมีไฟไหม
โอ้โห
โฟกมีไฟไหม
อะไรนะ
ไม่กระเสียนถุงมือให้พี่บ้าไปแล้วแม่ถุงมือว่ามีแล้วบ่ได้เฮ็ดงานแล้วบ่เฮ็ดแล้ว
เอ้ขอบคุณหนึ่งกุหลาบครับ
พี่แมนกับบ่ไปนะ
ฮ่า โอ้สำหรับหนึ่งกุหลาบด้วยนะครับ
พี่แกเขาอยากคุยกับพี่ว่าท่าน พี่แมนแป๊บเดียวว่าท่าน
เขาบอกว่าเขากดให้ค่อยสองรอบแล้ว
เขาคุยกับพี่พี่แมน เขาอยากคุยกับพี่เอาเนี่ย งานเสียเอิ้นแต่เฮาบัดพอจังนึงเฮ็ดกับเฮาอย่างกันอ่ะ
โอ้โห มีคนปาดหน้าเราอะ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละมันก็ถ้า เรามองในมุมมอง ใน
ร่ม เออ
ไม่พี่คือเราหมดวาระเราแล้ว เราไม่ได้ทำแล้วเข้าใจป่ะคือมันหมดสัญญาการจ้างงานก็คือฉีกสัญญาหมดแล้ว
อ่า
เอ้า
ฉีกสัญญาว่ะฉีก MOU เขาแล้ว
จีบมันก็เป็นขยะเนาะ
MOU จะแล้วสัญญาเจนีวาหมดแล้ว
ทำไมไม่รักโลกรักชาติรักอะไรกันวะ
รักน้ำรักปลารักซากุระ
เฮ้ยโดนขึ้นไปแล้ว
Very good
ไฟห่อโดนตัว
Watch out! ใช่ฉันใช่ฉัน
ขึ้นด้านบนได้ไหมใครอยู่ข้างบนวะ สกอตเหรอ
ผม ไม่มีเหลี่ยมข้ามพื้นมานะพี่
กดปลาหน่อยสกอต
ครับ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  ปลาตรงไหนอะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ปลาในห้องไง
มาแล้วจ้า
อ่ะโดนลาดไปแล้ว
อาจีบเธอไม่ไล่
มีอีกตัวนะอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไป จัดการ
ข้างล่างเลยอยู่ข้างล่าง
Watch out!
โอไมวะโมชินเดรุ ไป
น็อกไป
เฮ้ยมันดักอยู่เลยว่ะ เกือบแล้ว
เป็ดเหรอ
อืม มันดักมันดัก
มีปืนกันยังไง
ได้แล้ว
มีแล้วจ้า
ไปเอาไปเสร็จตัว11คน
จะตายเดี๋ยวเพิ่งเห็นเลือด
แป๊บนึงนะจ้าขออนุญาตหาปืนก่อนจ้า สวยเลยจ้า
ตรงนี้2ตัว 3ตัว
มาละ
มาละจ้า
บันไดนะอยู่บันไดอยู่ชั้น1เลยข้างล่างเลย ขึ้นมาชั้น2แล้ว บันไดน็อกหนึ่งบันไดน็อกหนึ่ง
กำลังไปครับ
บันไดเนี้ยน็อกหนึ่ง
อืมอืมโอ๊ยโอ๊ย ฉันโดน ฉันถูกกระทำแป๊บนึง
เอากี่ตัว สวยครับ
ฝั่งนี้
บนหัวผมมีอ่ะ
น็อกน็อก
โอเคสวยครับ
ก็ได้นับหนึ่งแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไง คนว่ายน้ำ
นี่นี่นี่ ฝั่งเนี้ยยิงมา นี่ นี่ไปแอบอะไรตรงนั้นล่ะอีหนู
หอรอมีนะหอรอมี หอรอข้างบ้านเราลง
โอเคครับ
เปิดนี่เลยครับ
หอแตกใช่ไหม
ไปไหนแล้ววะ ไปลงมาใหม่
เปิดแล้วผมเปิดแล้วนะผมเปิดแล้วนะ
โอเคโอเค
เอ้ยปลาวานเลยน้องเดี๋ยวพี่เอาไปให้พี่มีจุดเรียกปลาวานอยู่น้อง
ไปละ
น้องบอกเอาปลาวานมาคืนหนูนะ มันมีเหรียญเรียกอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้นะ
เรียกยังจ้า กดยัง
กดอะไรอ่ะกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดแล้วดิ
ทำไมมี
เขาบวกกันอยู่เขาบวกกันอยู่ข้างนอก
เราใช้กระเบนในนี้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับ
ได้กระเบนเนี่ย
เร็วด้วย
ไอ้ห่านี่ใครอะในบนหอเนี่ย
Watch out!
ตกใจ
โอ้สองตัวเลยว่ะ
ได้ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้ iPad หมุน แป๊บนึงล็อก iPad ก่อน
เดี๋ยว
เอ้ย หมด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 
ขอกำลังเสริมด่วนเลย
อะไรอ่ะ
บนยอดหอผมไปตัวหนึ่ง ขึ้นไปไม่ได้
เดี๋
เคแป๊บนึง
ยวผมยิงให้ผมยิงให้
ยิงไง
น็อกน็อกน็อก
สวยครับ เฮ้ยข้างล่างผมมีตัวนะ
เอายิงเอาเถอะแต่ก็
<laughs> มองมันไม่เห็นตัวไง
เฮ้ย
ว่ายน้ำบอกเหรอ
โอเคเนาะ
เออหมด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 
ตายเลย พุ่งก็ตกใจเลย อืม
Baby I swear
โดนสองตัวเมื่อกี้เม้มปากเลยอ่ะ
you that you โอ้มีตึงกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้
เฮ้ย
เหนื่อยวะ <laughs>
และคำนี้ก็ออกจากปากเขาจนได้
เออเก่ง แต่คำนี้ยังไม่ได้ยินนะคำเนี้ย
โฟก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 มีไฟไหมโฟกมีไฟไหม
โอ้โห
โฟกมีไฟไหม
ฟุกน่า
โฟกโฟกได้ยินไหมเนี่ย
เฮ้ย
มีไฟอยู่ตอนเนี้ยน่าจะอยู่บนหัวก็ไฟ
เผาเพื่อนนี่ 10 ปีเลยนะอย่านะ ค่อยๆคุย
อยากได้
ค่อยๆคุยกันก็ได้
กิฟแม็กดับจัง
มันจะมีไอ้ของที่อยู่ตามขอบแมปด้วยนะ ขอบแมปข้างล่างเนี่ย
โอ้ แบบไอที่ใช้กุญแจเปิดปะ
ใช่ ไม่ นี่อยู่ข้างๆพวกเป็นพวกหอยเงี้ยของมันจะดีไง
Watch out!
อ๋อ
เราว่ายน้ำได้เลยมันปอดปอดมันขึ้นอยู่นี่หว่า กำลังจะบอกว่าปอดมันไม่ขึ้น แต่ตรงนี้มีจุดหนึ่ง
Marked a location.
เอาไงเรา
แต่ว่าเขาเปิดไปแล้ว
เราจะว้าร์ปเราจะขึ้นผิวน้ำ
เราจะขึ้นบันไดเอ้ยเราจะออกประตูหรือเราจะทำยังไงดีจ๊ะ
ฟังได้ปะขึ้นไอเข้าประตูดีกว่า มันจะอยู่นอกวงเลย
ประตูนี้แล้วกันใกล้ดี
โอ้โห ออกมาขอบวงจะรั่ว
ไม่ต่างกันเลยกับตรงนั้นอะ
ก็ไต่ขอบ
อีเวนต์หน่อยดีกว่าเผื่อมีคน
เห็นตัวหนึ่งน่าจะบอทมั้งวิ่งอยู่เนี่ย
เออมีสองตัวเอ้ยตัวหนึ่งสองตัว อีเวนต์มีนะ
โอเค
โอเคครับ
อ้าวคนนี่หว่า คนหรือบอทมันวาร์ปจากนู้นมาตรงนี้เหรอ
อู้ มีแค่นี้เหรอ
โหฝั่งข้างบนเพิ่งจะดึงตีสู่ เราไปรอไหมไปรอข้างหน้าไหม เผื่อเขาขึ้นมา
ได้ได้
สงครามอวตารอ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อุ้ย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 
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โฟกโฟกโฟกดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โฟกดู
เปล่าเปล่า
โฟกดู
ผมปาแล้วมัน ระเบิดไฟมันหลุด
เอาปลาเหรอ
สอรี่ไม่ได้ตั้งใจ ผมเปิดเอาไอ้ปลากระเบนไงแล้ว พอปล่อยปุ๊บแล้วมัน
เฮิบตัดหน้าเฮิบเฮิบตัดหน้าเฮิบเฮิบ
คูณหกเล่นไม่ได้เลยวะไม่เก่ง
แล้วกี่คนละตัวเลยนะ
เขามีคูณสี่ป่ะ พวกมีคูณสี่ป่ะ
มีครับ
เอามาแลกคูณสามกันนะ
ไหนอะตามอสอยู่ไหน
นี่
สีอะไรสีเหลืองใช่ไหมโอเค
สีเหลืองอะไรสีแดง
อุ๊ยไปซื้อของไปซื้อของกันแบบ
ไปเดี๋ยวจริงอะ
เฮ้ยฟุกฟุกนั่นตัวหนึ่ง
เออให้น้องยิงหน่อย น้องยิงเอาน้อง <laughs> ไม่เอาเลยเว้ย
ฟุกเสียของข้างหลังมีตัวหนึ่ง
เอาเองก็ได้วะ
<laughs> เป็นเซล ทำไมน้องโดนเซลบ่อยอะไม่ยิงเลยอะ
ไปแล้วว่าไปแล้ว
อาหายจริง
อุ้ยมันยิงเจ็บจังวะ
คนอื่นโดนแล้วเคาะเคาะพอเราโดนแล้วออโต้เชีย
เออ <laughs>
<laughs>
คนอื่นเซมิใช่ไหม
อืม
หาคนน้องชายหาคน ไป
น่าจะตรงเนี้ยน่าจะเดือดอะ แถวบ้านชุบบ้านอะไรน่าจะมีด้วย ใครคิดอะไรวะ
อีเวนต์ยังไม่ได้เปิดด้วยนี่หว่า เดี๋ยวไล่ไปเลย
เดี๋ยวนะโอ้ได้อยู่ วิหมวกสาม
อ่ะตัง เฮ้ยเดี๋ยวขอกระสุนเขียวซื้อกระสุนเขียวผมก่อน
ครับ
แพ็คหนึ่ง
อ่าอ่ะ
ไป
แวบ อ่ะ
มา เดี๋ยวไม่ทันเขา
ไหนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีเวนต์ไม่มี เฮ้ย บักกี้ ของฟุกมีกี่ตัว
บ้านชุบเปล่าฟุก เย็ดโนโอเคก็ได้ฟุก น่าจะบ้านฟุกแหละเออบ้านฟุกน่าจะบ้าน
คุยโทรศัพท์เหรอ
อืม
ชุบอ่ะเออ
ที่น้องมองเข้าไปในนู่นอะ สามชั้นนู่นอะ
โบด
ข้างหลังเป็นรถมานะ
ฟุกระวังหลังมามีรถฟุก ขึ้นกระเบน
รถดอมมาแล้ว
เฮ้ยนี่สามชั้นนี่สามชั้นนี่
น่าจะ
ของเอิร์ธมีกี่ตัว
ตัวเดียว บักกี้มา
เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนนั่นใครว่าอูซี่เนี่ย
อื้อหือ
หึ
ไม่เป็นไรผมชุบได้
อยู่ไหนนี่
โอเคได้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 
ผมชุบได้ผมชุบได้
อ๋อโอเค อยู่ตรง
เฮ้ยชุบผมไม่อยากใช้บัตรว่ะ
<laughs> โอเค
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อ่าเดี๋ยว
น็อกแล้วน็อกแล้วฟุกยิงน็อกแล้ว
อ่าเหลี่ยมเหลี่ยมนั้นเลยครับเหลี่ยมที่มาขึ้นอะ
น็อกยิงฟุกไปแล้วน็อกฟุกยิงน็อกไปแล้ว
อะไรวะ
ฟุกยิงน็อกไปแล้ว
<laughs>
Thank you.
พูดแบบโตด
เงินกับบ่มีมีแต่เส้น ตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้น
เนี่ยชุดตะกอนเนี่ยเหมาะทำคอนเทนต์นะ
ฮะชุดไหน
ชุดตะกอนอะทำคอนเทนต์คอนเทนต์
ชุดเหลืองไงเหรอ ผมยืมเข้ามา
คอนเทนต์เพลงนี้ไง
<laughs> ผมยืมเข้ามาเลย ของใครไม่รู้ไอ้ชุดบูทลีเนี่ย ไม่แน่ใจว่าของฟุกหรือของเอิร์ก เนี่ยแล้วเจ้าตัวเขาได้ชุดใหม่มาโอ้โห ฉาว่ะ
เฮ้ยสวยนะชุดนั้นอ่ะผมยังอยากได้เลย
เออมันตะมุตะมิดีอะ
มันมีชุดแมวกับชุดอะไรไม่รู้แต่อีก
เนี่ยแล้วประเด็นคือเขามีแมวน้ำอยู่ข้างหลังแล้วเขามีตัวอะไรไปเกาะอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย
อุ้ยยาน้ำไม่มีเลยวะ
รถมา
เห็นแล้วขึ้นเขา ขับออกมาโกดัง
ใช่ ไปรวย
ไม่เห็นแล้วนะ ไม่เห็น
ชุบเพื่อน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 
เอาบ้านชุบโอเค เฮ้ยเขาโดนยิงบ้านชุบมีอีกนะบ้านชุบมีอีก บ้านชุบ 2-3 ตี้เลย
โอเค
โอ้ยิงไม่โดนสักเม็ด
โดดแล้วโดดแล้วโดดไปบ้านแดง
บ้านสอง
ใต้ถุนบ้านระเบียง
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยอยู่นี่หินนี่
ข้างหลังเลยเหรอ
ขึ้นหลังคามายิงได้ยิงฟรีขึ้นหลังคายิงฟรี Come on
ขึ้นไปข้างบนตัวหนึ่ง
Come on
แป๊บนึงค่อยโดนสองตัว
ข้างบนจะเคลียร์บ้านไม่เสร็จเลย
ใครก็ได้ นี่นี่นี่
ใต้บ้านน็อกหนึ่ง
นี่
กำลังไปพี่กำลังไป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 พี่
ว้าว
กำลังไป
ว้าว
โอ้โห
กำลังไปพี่ไม่ต้องห่วง โอ้โห
เฮ้ยใครปิดประตูดักหน้าวะ
โอ้ ไม่ รอเดี๋ยวนะเออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่ในบ้านหมดแล้วใช่ไหมตะก๊อต
ใช่ โอ้จะตาย
อุ้ยเหลือใครอีกวะน่ะ
เดี๋ยวดึงก่อนเดี๋ยวดึงก่อน
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใจเย็น
Thank you. เจ็ดละ เจ็ดละสองตัวบนเขานะ
สวยสวย
ตัวหนึ่งบนยอด
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
อีกตัวหนึ่งบนยอด Thank you. นะฮะไม่ปั๊มยาด้วยกันอีกดิ
พวกหลังมา
โหยหลังเข้าอีก
โอ้โห Help! ขึ้นสุดโอ้ยไม่ต้องขึ้นแล้วกูเออตามเลยตามเลย
ไม่ใช
ระเบิดอยู่ไหน
่
เจ็บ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 
smoke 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 smoke
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีอยู่มีอยู่แต่ไม่สโมก
โอ้ยพ่อเว้ย
<laughs> ไม่ถึง
Thank you.
มันดูวุ่นวายจังวะ
ข้างบนมาอีกข้างบนมาอีกออกจากตรงนี้ด่วนด่วน mayday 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 mayday
เบิ่งก่อนนะเป็นยังไงบอกในบ้าน เลือดเต็มยัง
เต็มแล้ว
อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ชั้นสองชั้นสองวิ่งอยู่พี่ หน้าต่างระเบียงระเบียงระเบียงสวย
เป็นยังไงเป็นยังไง เมื่อกี้อุตส่าห์ต่อให้นะโยนระเบิดใส่หน้าตัวเองด้วย
ต้นไม้ต้นนี้มีปะ
Watch out!
นี่แล้วพี่
เหมือนจะมี มันนิ่งเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอา
ได้แล้วแล้ว
มีตัวนึง
เห็นเนาะ
หมดหมด โอ้ เราตั้งชื่อทีมปะ วุ่นวายอีสปอร์ต
<laughs>
ทางนู้นก็ <laughs> ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็สองตัวเลย
บ้านตะพอดยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
ทิ้งไปเลยอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าอาจารย์รักลูกศิษย์แล้วนี่ทิ้งบ้านหลังนี้ไม่สนแล้วตะก๊อตเล่นไปอ่ะ <laughs> ส่งศิษย์มือสองไปก็ไปน็อกกับเขา
พี่ กว่าจะหากระเบนมาได้
เรารักทุกคนมากขอบคุณที่ไม่ทิ้งเรา
กระโดดใส่เลย
กว่าจะหากระเบนมาได้ลงกระเบน หน้าหินแล้วโดนบ้านนู้นอะยิงมาไม่รู้นั่นน่ะ
Watch out! Marked a location.
พี่ไม่ได้เคลียร์เลยน้องพี่ขอโทษ
ฟุกเป็นกระเบนเหรอพี่ซ้อนไปด้วย
เนี่ยผมหากระเบนมาเนี่ยผมโดนกับไอ้ตรงไหนยิงไม่รู้อะตรงบ้านน่ะยิงผม มาผมจะมาเอาไว้ตรงเนี้ย
Watch out!
มีตัวเหรอ
ไม่มีมาให้ดูก่อนจะมาเนี่ย
อ๋อ
อือหือ นะเปิดมา ป๊าด
ดีนะพี่เก่ง
เฮ้ยทำไม
ไม่เป็นไร
ฟุกพี่เห็นฟุกไปอยู่กับที่อ่ะ
พี่สาวผม
ฟุก
ผมว้าพี่
ไป ผมไหวไหมนี่
นี่ไงพวกปลากระเบน88กว่าตัวอยู่ตรงเนี้ย
ปลาน้องล่ะปลา ปลาฟุกปลา
โอ้โอ้โอ้ยเหน็บกินอ่ะ โอ้ย
โอ้อันนั้นเหน็บเกียร์อันนี้ปิงขึ้นแล้วเนี่ย ฟุกปลาปลาเอ็กเอา
ปลาพี่ปลา
เฮ้ยเฮ้ยตีศูนย์ตีศูนย์อยู่นี่
Watch out!
ใช่เหรอวะเดี๋ยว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 
อยู่นี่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 กะเพรา
Watch out!
ไหนเอ็งบอกเอ็งมีปลาไง
กะเพรากะเพรา
โอเคเห็นแล้วเอ้ยมันมีปลากระเบนด้วยนะ
อุ้ย มันเจิดกันมันเจิดกันอยู่มันเจิดกัน
อืม
มีใจไหมอ่ะมีใจไหมอ่ะมีกระเบนมีใจ
อยู่
ฟุก
ไหมอ่ะ
สัก10 นัดเนี่ยเราไปหวันเลยเนี่ย
ไงพี่
หากเธอ
มันเล่นกันเหรอวะ
เอ้ยพี่มาใจผม
มีใจ ก็บอกกันสักหน่อยไป
ว่าไม่มีใครเข้ามาในหัวใจ
เออ
อัศยุวสันต์เหรอ
เกือบน็อกสองตัว
ฟุก 10นัดไปหวัดเลยนะปุ๊ก
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มี3-4ตัว
พี่ก๊อตไม่ต้องกลัวพี่ก๊อต
โอ้โหไฟท่วมรถดิ
พี่เชื่อใจผม
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมีกระเบนฝั่งนี้ระวังระวังมันลงไปแล้ว
กระเบนนอกกระเบนนอกพี่ก๊อตเอามาดิ
ไหว
อยู่บนบ้าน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 สองตัว
ฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อีก ผมแจ้ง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 
ภูไฟภูไฟ
อย่า เราต้องนิ่งเราต้องนิ่งเราต้องนิ่ง
โอ้ยบ้านยิงผม
พี่ไปชบพี่ไปชบแป๊บนึง
โอ้ยพี่ก๊อตตัวนี้แตะได้ตัวนี้แตะได้ตัวนี้แตะได้
แต่เลยแต่เลยเล่นให้อยู่เล่นให้อยู่
พี่อยู่ไหน
มาผมแต่นะผมไม่คานนะผมไม่คานรวดเลยด่วนเลย เออ
น้องไม่ตายเด็ดขาด
ไม่ตายพี่ไม่ตายผมตึงผม
นอกจากล็อกกี้จะ
พี่หลุดผมตาย พี่หลุดผมไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเหรอ โอ
หมดหมดหมดห้มด
หมดไปแล้ว
แล้วรีบลากเลยโอ้
เอ้ยหมดดิ
โอ้รีบลากอีกแล้ว
โอ้พี่เอิร์กตายจนได้เหรอพี่
เอาจริง
ตายจนได้
ทำไมวะ ทำไมมันชอบลากอ่ะ หนู
หลักร้อย
พี่ไม่เคยนิสัยแบบนี้เลย
เอาจริงเอิร์กน่าจะไปตั้งแต่ตอนนู้น เอ้ยอย่าขำดิขำใครอะขำทำไมอะ
กอซ่า
เอิร์กมีคนขำเอิร์กว่ะ
โอ้จบแล้ว
โอ้ เยอะจังอ่ะ
มันก็เยอะเกิน
เมื่อกี้พี่เห็นจังหวะไอ้คำมอดด้วยเนี่ย ขาเข้ามาแล้วนะขาเข้ามาแล้วนะแต่เขา
ใช่ปะ
ค่อยอยู่ข้างนอก
ดึงออกไปอีกอ่ะ
เฮ้ยมีอันนี้มามีนี่มา
เขาดึงออกไปเขาเข้าแล้วเขาดึงออกไปอีกอ่ะ
ปลากระเบนสองตัว
ปลาปลา
เอามามันหมดแล้วเหลือทีเดียว อุ้ย เกินไปน่ะ
ไม่นอกว่ะ ข้างบ้านเหรอ
คาบ้าน
อ่า
มันลงแล้วมันลงแล้ว
แต่ฟ้าครับบ้านนี้ก็มี
ค่ะ
โอ้นู่นน่ะ
ฟุกอยู่ไหนฟุกอยู่ไหน
ข้างนอกพี่อยู่ข้างนอก ตามบ้านได้หมดเลยพี่ตรงบ้านแถวเนี้ยไปฝั่งตรงข้ามแล้ว ไปฝั่งตรงข้ามตัวเดียวละหลังคาเนี่ยเอ้า
อ้าวตายตายตายมันโดนฝั่งตรงข้ามยิง
ไม่
ตายเอ้า
เหลือตัวเดียว
ไม่มีหลังค่ะ
อย่าต้องชนะนะต้องชนะนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตอนนี้แต่ที่สองแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ห้ามตายนะห้ามตายเราอยู่สองห้ามตายนะ
โอเคโอเคโอเคค่อยดูให้ค่อยดูให้ค่อยดูให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสองขอจริงครับผมมาขี่กับเบนมาขี่กับเบนมาโกโก้นะครับผม
โอ้ อยู่บ้านนี้
แต่ก็ดูไว้นะ
น่าจะเก็บของไอ้ตัวนี้อยู่
ใช่ใช่ดูไว้ดูไว้แล้วผมออมให้ เห็นปะวะไม่น่าเห็นหรอก ลงหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยู่ข้างล่างด้วยไป
เอ้
สวย
ย
นับสองนับสองอันนี้นับสองอันนี้นับสองนับ
นับสองนับสอง
รับสองครับรับสองครับรับสองครับรับสองรับสองรับสอง
สอง นับสองครับ
เฮ้ยขึ้นเอ็ดแล้วว่ะกูบวก75เลยอะ